มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขหางประทัดไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรมในวันตรุษจีนค่ะ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดศรีทรงธรรม บ้านหนองกล้า หมู่ที่ 6 ตำบล ดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะคะ ว่าช่วงนี้ตรงกับวันหยุดยาวบังเอิญอยู่ในช่วงของวันตรุษจีนแล้วก็วันแห่งความรัก ได้มีพี่น้องประชาชนที่มีเชื้อสายจีน เดินทางมากราบไหว้เพื่อขอโชคลาภจากไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์นะคะ ที่ลูกศิษย์พระอาจารย์มหานนทพร เจ้าอาวาสได้นำถวายจากเจดีย์วัดไอ้ไข่นครศรีธรรมราชนำมาไว้ที่วัดศรีทรงธรรม เพื่อให้พี่น้องชาวอุดรธานีและก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ได้มากราบไหว้ขอพรขอโชคกัน ไม่ต้องเดินทางไปไกลค่ะ ช่วงนี้วันหยุดยาวและใกล้วันหวยออกต่างมีนักท่องเที่ยวทยอยมากันไม่ขาดสาย เข้ากราบไหว้ไอ้ไข่ ทุกคนที่มาต้องปฏิบัติตามขั้นตอนการเฝ้าระวังการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะ และสำหรับคอหวยไม่พลาดค่ะ ช่วงนี้ตรุษจีน มีพี่น้องที่มีเชื้อสายจีนเดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์ ที่วัดศรีทรงธรรมเพื่อขอโชคขอลาภในวันตรุษจีนนะคะ จึงได้จุดประทัดให้กับไอ้ไข่ หลังจากนั้นได้นำเลขหางประทัดมาไว้กับตัวไอ้ไข่ เพื่อให้คนที่ชอบเสี่ยงโชคได้ดูเผื่อชอบตัวเลขค่ะ และเลขที่ได้ก็คือ 125 และ 23 นะคะ พระอาจารย์มหานนทพรเจ้าอาวาสบอกว่าในเดือนมีนาคมนี้จะย้ายไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์ จากศาลาหลังเก่าไปไว้ศาลาไอ้ไข่หลังใหม่ที่กำลังก่อสร้าง แต่ว่าช่วงนี้ยังขาดปัจจัยจากญาติโยม ที่มีแรงศรัทธาต่อไอ้ไข่ ได้บริจาคสมทบทุนก่อสร้าง นี้วันพระอาจารย์ได้อธิษฐานจิตขอพรขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่ ได้จุดธูปเสี่ยงโชค ได้เลขเบิ้ล433 เป็นการเสี่ยงโชค จะโชคดีโชคร้ายสุดแท้แต่ดวงของแต่ละบุคคลค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ